สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเรามากระตุกต่อมอยากแบบรัวๆกับดิฉันใหม่สุคนธวาเกิดนิมิต
และผมอาร์ตตลกหกฉากครับในรายการของมันต้องมี
ในรายการของมันต้องมีอุ้ยเราดีใจมากเลยอะพี่
ดีใจ
ยิ่งอยู่ยิ่งดีวันดีคืนเรตติ้งพุ่งกระฉูดและสินค้าที่มากับทางรายการของเราทุกตัวนะบอกเลยว่าขายดีแล้วก็ของมันต้องมีจริงๆเดี๋ยว
อือฮึอ่ะ ครับ อืม อืม หึ
นี่อัดรายการแล้วคนดูกันเป็นล้านเป็นโอ้โหพี่มานั่งเล่นโทรศัพท์เหรอ
อาร์ตไปซื้อของออนไลน์มาแล้วแม่ค้าทักมาในไลน์บอกว่าคุณครับ
อ่ะ
คุณอะยังไม่ได้ส่งสลิปให้ผม
แต่หมายความว่าพี่โอนตังแล้ว
โอนเงินแล้ว
แต่คือยังไม่ได้ส่งสลิปไปให้แม่ค้าเขาดูเป็นหลักฐาน
ใช่ ใช่ คือผมอ่ะคือไม่ได้ถนัดทางออนไลน์มากนะฮะก็เราก็ซื้อของบ้างแต่ทีเนี้ยเราก็มีหลงหลงลืมลืมๆบ้างว่าเอ้ยสลงสลิปต้องส่งอะไรยังไง
ค่ะ เออ ใช่เพราะว่าอย่างบางทีเราทำรายการอยู่เงี้ยอ้าวเราลืมส่งสลิปไปยืนยันแม่ค้าแม่ค้าก็ไม่ยอมแบบว่าส่งของมาให้เราทีนี้ระแวงกันไประแวงกันมาก็มีปัญหาอีกอันเนี้ยเข้าใจอันเนี้ยเป็นหัวอกของลูกค้าแต่ว่าอันเนี้ยแม่ค้าก็มีปัญหาเหมือนกันว่าเฮ้ยบางทีเราจะแจกแจงรายละเอียดอ่ะมันยาวมากบางคนต้องส่งเป็นแบบ
ใช่ ทำไง ใช่
สามสี่ หน้า
ถ้าสมมุติแม่ค้ารับออเดอร์ไปเป็นร้อยเป็นพันชิ้นอะเขาจะมีวิธีการ
ค่ะ จัดการยังไง
อ๋อ
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพราะเขาบอกว่ามีระบบจัดการเรื่องการขายของสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เข้ามา
โอ้โหดี
ทำให้ทุกอย่างนี้นะคะเพิ่มยอดขายแล้วก็สร้างความสะดวกสบายมากขึ้นในเรื่องของการระบบชำระเงินแต่ว่าใหม่ได้ยินมาแค่นี้แหละเห็นเขาบอกว่าดีดีดีแล้วก็คนเริ่มใช้กันเยอะมากแล้วมันแบบง่ายจริงๆแต่พูดเองอาจจะไม่เคลียร์ให้เจ้าของเขามาพูดเลยดีกว่าไหม
อืม ครับ ดีครับพี่ใหม่ครับ
ขอเชิญพบกับคุณเนยเลยค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะคุณเนยโอ้โ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัส
หสัวย
บ
ดีค่ะ
มากเลยอ่ะคุณเนยคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะว่าเป็นใครอะไรยังไงมาจากไหนแล้วก็ทำไมถึงเป็นเจ้าของธุรกิจนี้
โอ้ ค่ะ เนยนะคะ ศศิราอภิรัตน์เหมพาสค่ะ เป็น ซี อี โอ ของ จี บี Prime Pay ค่ะ
คุณเนยคะอย่างเมื่อกี้ที่ใหม่สงสัยแล้วก็ถามกับพี่อาร์ตคือพี่อาร์ตก็จะมีปัญหาในเรื่องของมุมลูกค้าว่าเอ้ยสลิปเนี่ยยังไม่ได้ส่งให้เขาแม่ค้าก็จะไม่มั่นใจแล้วว่าตกลงโอนมาแล้วหรือยังอันนี้คือมุมของพี่อาร์ตแต่ของใหม่ก็มีมุมของใหม่เหมือนกันว่าต้องมานั่งไล่เช็คว่าคนนี้โอนหรือยังหรือยังไม่โอนเสียเวลามาอีกแล้วบางทีใหม่อยากจะขายกับต่างชาติ
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็อาจจะแบบยุ่งยากหรือว่าไม่มีบัตรเครดิตบ้างล่ะตรงนี้เนี่ยจะมีระบบรับชำระเงินให้ใหม่แบบทำงานง่ายมากขึ้นบ้างไหมคะ
ค่ะ มีแน่นอนค่ะ ก็คือระบบ จี บี Prime Pay ของเราอะนะคะ ก็คือเป็นระบบรับชำระเงินออนไลน์ที่ครบครัน อย่างเช่น อ่า รับ credit card ได้ คิว อาร์ เงินสดได้ ผ่อนได้ แล้วก็ยังมี คิว อาร์ ที่เป็นเครดิตที่เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดด้วย เท่ากับใช้ระบบเดียวเนี่ย ร้านค้าออนไลน์จะสามารถมีช่องทางให้ลูกค้าจ่ายถึง สี่ ช่องทางเลย
อย่างที่เมื่อกี้ใหม่บอกไปว่าใหม่อยากอยากเพิ่มในช่องทางของบัตรเครดิต
ก็ทำได้ใช่ลูกค้าอยู่ต่างประเทศอยากจะซื้อของคุณใหม่
ใหม่ก็สามารถทำได้
ก็แค่กรอกเลขบัตร เลขวันเดือนปีหมดอายุ ซี วี แล้วก็ โอ ที พี เสร็จรูดผ่านจบ
แต่ว่ามันมีรูปแบบหรือหน้าตายังไง แล้วต้องเข้าไปทำอะไรยังไงบ้าง เริ่มนับหนึ่งให้กับเราสองคนได้ไหมคะ
ค่ะ ก็ถ้าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือคุณใหม่สนใจนะคะ ก็เริ่มจาก หนึ่ง คือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี บี ไพรม์เพย์ ดอท คอมเพื่อเข้าไปกรอกรายละเอียดธุรกิจของคุณใหม่
ค่ะ
แล้วก็
อ๋อเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ว่าพอเข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วจะใช้แอปพลิเคชันนี้ได้เลย ยังไม่ได้
ไม่ ไม่ได้ค่ะ
อันนี้คือเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ที่เราขึ้นให้
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องเหมือนกับว่าไปลงทะเบียนก่อน
ใช่ ที่เหตุผลที่ต้องมีการลงทะเบียนเนี่ย ก็คือเหมือนเราเป็นตัวกลางระหว่างผู้ขายกับผู้ซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีการแสดงตัวตนว่าคุณขายอะไร
ค่ะ ตัวตน
คุณมีหน้าร้านจริงไหม ถ้าไม่งั้นเนี่ยลูกค้าจะมั่นใจได้ยังไง ที่จะจ่ายเงินให้คุณ
อา พอเรามีตัวตนกันแล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ
ทำยังไงต่อ
ก็คือเรามีให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ด้วย คือไม่จำเป็นจะต้องล็อกอินเข้าหลังบ้านเฉพาะบนเว็บไซต์
ค่ะ
เรามีแอปพลิเคชันที่สามารถโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android คือคุณใหม่ไปที่ไหนเนี่ยจะเห็นยอดขายตลอดเวลาเลย real time จะฝากเพจเนี้ยหรือร้านเนี้ยไว้กับแอดมินก็ได้ แอดมินก็สร้างลิงก์ไป คุณใหม่ก็เช็คยอดไปสบายไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย
ใช้ได้กับทุกโทรศัพท์ไหมคะ
ใช่ทุกโทรศัพท์เลยค่ะ
รองรับการใช้งานได้หมด
ใช่ค่ะ ขอให้มีอินเทอร์เน็ตกับมีสมาร์ทโฟนใช้ได้หมดเลย
โอ้แค่นั้นเลย
ขอให้มีอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะอยู่ที่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอก
ใช่ต่างประเทศก็ได้ค่ะ
นั่นหมายความว่าก็
เป็นสมาร์ทโฟน
ใช่ค่ะ
รองรับทั้ง Android ทั้ง
ใช่
iOS
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอ้สะดวกมากเลยอ่ะ
อ่ะสมมุติว่าเรามีการลงทะเบียนเรียบร้อย เราโหลดแอปพลิเคชันมา แอปพลิเคชันหน้าตาเป็นยังไงคะ
ตัวแอปพลิเคชันอะนะคะ
เออ
หน้าตาเข้ามาปั๊บก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
ค่ะ
ก็คือหน้าตาเนี่ยเราจะเห็นยอดเงิน คุณใหม่จะดูได้ตลอดเวลา หรือพี่อาร์ตอย่างเงี้ยค่ะ
ยอดเงินที่เราขาย
ยอดเงินใช่ค่ะ คือมันจะโชว์ตลอดเวลา เราก็ดูหน้า transaction ได้
ค่ะ
คืออย่าง transaction เนี่ยจะเห็นหมดเลยว่าเข้ามาเมื่อวันที่เท่าไหร่ยอดเท่าไหร่ ขายรายการอะไรไปบ้าง ใครเป็นคนจ่ายมา มีรายละเอียดหมดเลย ถ้าเป็นบัตรเครดิตเราจะ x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  แล้วก็โชว์แค่สี่ตัวท้าย
อะฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีฟังก์ชันที่บอกว่าจุดเริ่มต้นของการขายคือเกิดจากการ create link ค่ะก็คือ
อืม
create link เนี้ยเข้าไปสามารถกรอกรายละเอียด กรอกราคา แล้วก็เลือกช่องทางได้ จ่ายเต็ม จ่ายผ่อน เลือกได้ว่าจะจ่ายด้วย credit card คิว อาร์ เงินสด หรือว่า bill payment
ค่ะ
ค่ะ เลือกได้หมด แล้วก็ได้กำหนดได้ด้วยนะคะว่าลิงก์เนี้ยจะใช้ครั้งเดียว หรือว่าใช้ซ้ำ ถ้าใช้ครั้งเดียวก็เหมือนเนยกับพี่ใหม่ซื้อของกัน อ่ะ ก็ส่งให้หนึ่งคนจบ แต่ถ้าใช้ซ้ำเนี่ย เหมือนเวลาเราไปโพสต์คอนเทนต์ขายของในเพจ
ค่ะ
แล้วปกติเนี่ยเราโพสต์มีแต่ข้อความ อ่ะ แล้วทำยังไงต้องไปโอนเงิน ก็ต้องไปนั่ง
อืม
add ไลน์วุ่นวายตอนนี้ไม่ต้องแล้วค่ะ
อาใช่
ก็คือเอาลิงก์เนี้ยค่ะ ไปแปะในคอนเทนต์เลย
อือฮึ
ลูกค้าสนใจคลิกปั๊บจ่ายเงินปุ๊บ คือมันสะดวกสบายมาก
เหรอ
คือไม่ต้องมานั่งขอ
โอ้โห
add ไลน์ได้ไหม inbox ได้ไหม
ฮะ
คือมันไม่ต้องแล้วอะค่ะก็คือเลือกเป็น
ครับ
multiple use เราก็ตั้งเลยค่ะ ว่าอยากจะขายสินค้านี้กี่วัน ถ้าสมมติว่าอยากขาย สามสิบ วัน ก็เลือกไปเลยให้ลิงก์นี้หมดอายุ
ค่ะ
สามสิบ แล้วก็กด create
อืม
แล้วก็เอา ยู อาร์ แอล นั้นนะคะ ไปแปะบนหน้าเพจได้เลย หรือถ้าเป็นจบการขาย หนึ่งต่อหนึ่ง แบบใน ไลน์ อย่างเงี้ยค่ะ ก็กด หนึ่ง ครั้ง แล้วก็กดแชร์ส่ง ไลน์ ได้เลย
อื
ใช่ค่ะ
แต่ว่าความสะดวกสบายกับความง่ายเนี่ยมันก็ต้องมีความระแวงเหมือนกันว่ามันปลอดภัยหรือเปล่า
อือฮึ ถูกต้อง ใช่พี่ และ และเราจะมั่นใจได้อย่างไร เพราะว่าพอมันมีเรื่องของบัตรเครดิตเข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บ
อืม
เฮ้ย เรากรอกไปเนี่ย มันจะหลุดไปไหนหรือเปล่า
จะมีใครเอาไปใช้อะไรยังไงไหม
จี บี PrimePay ของเราเนี่ยได้รับการการันตีมาตรฐานโดย พี ซี ไอ ดี เอส เอส สามจุดสองจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นมาตรฐานที่เหมือนคล้ายๆ ไอ เอส โอ คือเป็นมาตรฐานสากลด้านการเงินของทั่วโลกที่เป็นแบบมาตรฐานสูงสุดแล้ว
อืม ครับ
แล้วนอกจากนั้นนะคะ
อ๋อ
จี บี PrimePay ของเราเนี่ยยังได้ on the list Visa on the list เร็วมาก เร็วภายใน หนึ่ง ปีคือ Visa Guarantee Service ของ จี บี อะค่ะ แล้วนอกจากฝั่งเนี้ยที่พูดถึงเกี่ยวกับความปลอดภัยด้านระบบแล้ว
ค่ะ
ครับ
เรายังสร้างความมั่นใจให้กับ
อืม
ระหว่างพ่อค้าแม่ค้ากับลูกค้าปลายทางด้วย คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นพี่ใหม่เป็นคนซื้อ
ค่ะ
พี่อาร์ตเป็นคนขาย
ครับ
อ่ะพี่ใหม่โอนไป
อา
แล้วพี่อาร์ตไม่ส่งของ สมมุติว่าเจตนาจริงๆว่าจะไม่ส่ง
ครับ เจตนาไม่ดีแล้ว
ค่ะ
อะ อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
โกง พูดง่ายๆอะฮะ
อ่ะหายไป
ครับ
พี่ใหม่ทำไงคะ ต้องไปแจ้งความ
ใช่
แล้วทำอะไรได้ พี่ใหม่ไม่ไม่มีบัตรประชาชนแน่นอน
ทำอะไรไม่ได้นะ จะจะไปตาม
ใช่
ไม่เคยขอ
พ่อค้าแม่ค้า
บางทีจะเอา ไลน์ไปเป็นหลักฐาน อาจจะเป็น ไลน์ปลอม
ใช่ ใช่ ตำรวจเขาก็ไม่รู้ คือกว่าจะหาบุคคลได้ค่ะ มันลำบาก แต่พอมี จี บี อยู่ตรงกลางระหว่างสองข้าง จีบี
อ
ทำอะไรให้ได้ก็คือหนึ่ง
ื ม
จี บี เนี่ยเราจะช่วย
อืม
ผู้บริโภคปลายทางคุ้มครองทางพี่อาร์ต
ครับ
อ
ครับ
ถูกไหมคะ
า
ว่าอ่ะพี่อาร์ตจ่ายผ่าน จี บีจีบี
ครับ
เนี่ยจะมีการ delay payment ถึงจะถึงร้านค้า
ก็คือของต้องมาก่อน
คือเราจะ
อืม
delay payment ประมาณ เจ็ด วันก็คือ
อา
เจ็ด วันคือเราเชื่อว่าเดี๋ยวนี้ขนส่งไทยอะค่ะ
อ๋อ
มันเร็ว
ค่ะ
สามสี่ วันถ้าลูกค้าไม่ได้ลูกค้าต้องติดต่อแล้ว
ครับ
แล้วถามว่าลูกค้าจะรู้ได้ไงว่าต้องติดต่อมาที่ จี บี ก็เพราะว่า
อืม
ทุกการรับชำระเงินอะค่ะ อย่างที่บอกว่า จี บี ของเราเนี่ย คือไม่ต้องส่งสลิปหากัน คือเราเป็น auto แจ้งให้เลย ให้ทั้งส่งอีเมลทั้งสองข้างก็คือให้ทั้งลูกค้าด้วย
อะฮะ
ร้านค้าด้วย เท่ากับในอีเมลนั้นจะมีเบอร์ติดต่อของ จี บี ถ้า
อืม
ลูกค้าไม่ได้สินค้าสามสี่
ครับ
วันเขาก็จะโทรมาตามเบอร์นั้น จี บี ก็จะรับทราบเรื่อง พอทราบเรื่องเนี่ยเราก็จะตามว่า เอ๊ะ ทำไมพี่ใหม่ไม่ยอมส่งให้พี่อาร์ต
อ๋อ มันเป็นอย่างงี้
ใช
มีหลัก
นี่เอง
่
ฐานทั้งสองฝ่ายแล้ว
เอ๊ะ
ใช่
ก็มีบ้านที่มีตัวตนเหมือนกับว่าเป็นบ้านหลังหนึ่งที่มีตัวตน
ใช่ตรงกลาง
อะฮะ
ให้กับพ่อค้าแม่ค้าให้มั่นใจกันมากขึ้นก็ติดต่อได้กับ
ใช่ใช่
นี่แหละ
จีบี PrimePay เดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ให้ตามนี้เลยนะคะ หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า สาม เจ็ด แปด หนึ่ง อันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
ใช่ค่ะ
ติดต่อสอบถามได้ หรือว่าถ้าหากว่ายังไม่เข้าใจจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ว่าเฮ้ยมันทำยังไงระบบเป็นยังไงทาง
ใช่
call center สามารถสอนเราได้
ใช่ สอนได้ค่ะ แล้วก็อธิบายไม่เลยค่ะไม่เลย
ไม่รำคาญไม่ ไม่อ้าวเคยไงบางที call center แบบถามมากจังเลยรู้สึก
<chuckles>
อ้อ
หงุดหงิดรำคาญแต่ถ้าหากว่าตรงนี้ยินดีตอบเขาก็อยาก่ที่จะโทรไปถามแล้วก็กล้าใช้ระบบแอปพลิเคชันตัวนี้มากขึ้น
ใช ได้ ใช่ค่ะ คือจริงๆของ จี บี PrimePay เนี่ยเราเปิดกว้าง คือเราอยากจะให้จุดเริ่มต้นคือเราตั้งใจที่จะช่วยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ของไทยให้มีศักยภาพในการที่มีตลาดที่เปิดกว้างมากยิ่งขึ้น ด้วยการที่มีเพิ่มอีกแค่นิดเดียวคือเพิ่มระบบรับชำระเงินที่แบบเหมือนเมื่อก่อนยอดขายโตได้แค่เนี้ย ถ้าเปิดอีกนิดเดียวคลิกเดียวเนี่ยคุณเปิดแบบให้เงินไหลเข้ามาได้ตลอดเวลาทุกช่องทางอะ
อืม
เมื่อก่อนเรามีช่องเดียวคือเงินสด
อืม
ตอนนี้เราเปิดแบบเครดิตด้วย เปิดผ่อนด้วย เปิด bill payment เปิด คิว อาร์ อีก คือคุณเอาหมดเลย อย่างเงี้ยยอดขายมันก็ต้องเพิ่มอยู่แล้วอะค่ะ
อืมสนใจก็เข้าไปที่ลิงก์นี้ได้เลยนะคะ ย้ำลิงก์อีกทีนึงค่ะ
ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท จี บี ไพรม์เพย์ ดอท คอม นะคะ หรือว่า ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า สาม เจ็ด แปด หนึ่ง ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณเนยมาก ๆเลยค่ะที่มาเพิ่ม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
รายได้ให้กับแม่ค้าออนไลน์อย่างใหม่ แล้วก็ทำให้ลูกค้าอย่างพี่อาร์ตเนี่ยสบายใจมากขึ้น
ครับ
ไม่ต้องแบบว่า เอ้ย ระแวงกันไประแวงกันมานะคะ
อ๋อ
วันนี้ขอบคุณมาก ๆเลยพี่อาร์ต
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เคลียร์ไหม
เคลียร์มาก
เคลียร์มากนะ ไม่ต้องส่งไปหาเขาแล้วนะ
ไม่ต้องส่งแล้ว อันเนี้ยผมจะลืมไปเลยผมจะลืมไปเลย
อันนี้ต้องส่งไหมคะ
แล้วเดี๋ยวใช้
<laughs>
จี บี Prime Pay ดีกว่า
อ่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ เจอกันใหม่ได้กับรายการของมันต้องมีวันนี้ลาไปก่อน
ของมันต้องมี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ